พะแพมพะแพมสวัสดีครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับฝนตกมันทุกคืนนะครับคืนนี้ก็ยังคงฝนตกอยู่นะจ๊ะ เฮ้ยอ้าวนี่นะครับเพื่อนแท้ของน้านะครับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้พันเปอร์เซ็นต์เลยนะจ๊ะ อ่ามีโปรโมชั่นทุกวันนะบอกเลยสมาชิกของยูฟ่าชัวร์นี่เขา happy มากกับโปรโมชั่นมีทั้งโปรวันจันทร์อังคารโปรพุธวันพฤหัสศุกร์โปรวันหยุดโหมีแต่โปรนะครับเว็บนี้แจกโปรตลอดนะครับบอกเลยโอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะจ๊ะทักไปได้เลยครับที่แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับผมแล้วก็นี่ครับแนะนำช่องน้องใหม่ในเครือยูฟ่าชัวร์ น้องหมวยพารวย อ่าน้องหมวยนะครับจะพาโชว์สอนเทคนิคการโยกสล็อตนะจ๊ะโยกสล็อตนะจ๊ะโยกยังไงให้ได้เทคนิคที่จะบวกนะครับได้ยังไงทำให้บวกทำให้ win ออกมานะจ๊ะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับกดติดตามไปกด Subscribe ให้น้องหมวยพารวยด้วยนะจ๊ะ Search YouTube ของท่านได้เลยนะครับอ้าวมา วันก่อนนะเล่นเข้าที่ ห้าพัน นี่ห้องก็อดไลท์เหมือนเดิมเอ้าโหเหมือนเดิมด้วยเข้ามาอย่าเรียกว่าเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งเข้ามาฉากวอร์มปืนโอเคเอาโหกำลังจะไปเอาตัวแรกเลยอ่ะอย่าลืมนะครับเทคนิคของน้านะการเริ่มนะครับเริ่มต้นฉากนี้เนี่ยเน้นที่ถ้าฉากนี้นะถ้าเริ่มด้วยฉากนี้นะเน้นไปที่ ไอเทมต่างๆนะครับนี่มาแล้วไอเทมแรกของน้าในคืนนี้ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวแก่กล้า เฮ้ยหกร้อยเยี่ยม ไปต่อนี่เรา อัดกันเบาๆนัดละยี่สิบไปเลยนะครับ ยิงเป็นชุดนะเราจะไม่ยิงแบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับนี่เพื่อนก็ช่วยยิงด้วยยิ่งมีเพื่อนช่วยยิงนะดูเพื่อนด้วยนะว่ายิงตัวไหนแล้วเพื่อนยิงตัวไหนไม่แตกนะครับเราค่อยเข้าไปซ้ำนะเออถ้าเพื่อนแตกก่อนเราก็ยินดีด้วยไม่ว่ากันเอามาปลากำลังเยอะทุบด่วนทุบทุบทุบมาห้าร้อย เออ โอ้โหพันหก สุดสุด อ้าวอ้าวมีทุนแล้วมีทุนแล้วด่านต่อไปมังกรนะจ้าเตรียมตัวเลยจ้า มังกรทองคูณสี่ร้อยแปดสิบแปดเท่านะครับกำลังจะมาเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดเป้าหมายมันไม่เคลียร์นะเราให้ใช้วิธีช็อตนะครับอย่างที่น้ากำลังทำอยู่เนี่ยนะช็อตโอ้โหนี่เพื่อนเยอะเว้ย เกิดอะไรขึ้นดีใจจังเพื่อนเยอะ อ่าค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่แตกไม่ว่ากัน อ๋อไปเปลี่ยนน้ำ โอเคงั้นระหว่างนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเจ้าโอ้โหมีเพื่อนมาสี่คนขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจาก ยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับยูฟ่าชัวร์เขามีโปรทุกวันนะจ๊ะสำหรับสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรวันจันทร์อังคารนะจ๊ะฝากแรกได้โบนัสนะครับ โปรวันพุธนะครับโปรวันพฤหัสศุกร์ก็มีโปรวันเสาร์อาทิตย์ก็มีโปรวันหยุดก็มีนะครับโหโปรเต็มไปหมดนะจ๊ะอย่าลืมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับมาเล่นเว็บเดียวกับน้ามั่นใจได้เลยนะครับเบิกถอนได้ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจทักไปได้เลยที่ แอทชัวร์แปดเก้าแปดเก้า เอาไหนขอดูหน่อยอันไหน น้าว่าอันนี้แหละอู้ยสี่ร้อย เสียดาย อืม อ่ะโอเคกลับมาอย่าลืมนะครับแอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับมีเครื่องหมายแอดด้วยนะแอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้า เอามาครับและอย่าลืมนะครับช่วยกันกด subscribe ให้น้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะแล้วก็ไปกดช่องสำรองของน้าด้วยนะอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ search YouTube นะอ้วนก๊วนยิงปลาสองแล้วกด subscribe ตามไปด้วยนะเผื่อช่องนี้ปลิวนะจ๊ะช่องนั้นช่องสำรองนะจ๊ะนะอ้วนก๊วนยิงปลาสองจ้า มา เพื่อนยิงไหมดูดิ เพื่อนใช้วิธีการช็อต มาเรายิงเอานี่เห็นไหม ช็อตก่อนช็อตก่อนช็อตก่อน มังกรทองแตกได้ถึงสี่แปดแปดนะครับสี่ร้อยแปดสิบแปดเท่านะครับเพราะฉะนั้น อัดได้นะอัดได้นะยิ่งมีเพื่อนมาเนี่ยยิ่งกระแตกเร็วถ้าเพื่อนช่วยยิงด้วยนะครับอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะถ้าหัวตกมาหาเรานะครับพยายามจับให้ได้นี่มาแล้วหัวตกมาหาเรา อัดเลยเพื่อนนั่นไงเห็นไหมไม่เห็นไหมเห็นไหมโอเคมาแล้วมังกรตัวแรกนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ยหกพันสักกะมัง ถึงปะวะ เยี่ยม หกพัน ครับโอเค อยู่ทำไมล่ะครับมาเข้ามา ห้าพัน บวกมาง่ายๆ สี่พันห้าร้อย นะครับในเวลาห้านาทีเท่านั้นโอเคงั้นวันนี้นะไปแล้วนะครับ